น้องพิมตอนนี้เราพักครึ่งทางนะคะชอบไหมลูก ชอบไหมเล่นน้ำน้องพิมถ้าน้องพิมไม่อยากเหยียบก็มาลอยตรงนี้ เพราะว่าหนูมีชูชีพหนูจะลอยตุ๊บป่องได้ อ่าถึงมาละไม่ใช่อันนี้ครึ่งทาง พักก่อน ลอยไหมลอยไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่าน้องพิมหลบเรือ เป็นไงบ้างครึ่งทางแล้วป๊าป๊า อืมอ้าวไม่ไปว่ายอยู่ในน้ำอ้าวจริงน้ำตื้นมากเลยนะแล้วไม่เมื่อกี้ว่ายเหมือนกับว่าช่วยด้วยเอาใหม่สิเอาใหม่ เอาใหม่นะ เป็นไงบ้างป๊าป๊า
สนุกดี
เหรอแต่มันเห็นแม่เห็นแม่เห็นเขาหน้าเครียดตลอดเวลา
ก็มันหินติด อ้วนกันเกินไป
<laughs> เด็กที่มาช่วยแกหัวเราะดังลั่นคุ้งน้ำเลยอ่ะ
แต่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
<laughs>
จะบอกว่าพี่คงตัวอ้วนมาก
มันมากเลยนะน้องพิมเนาะ
นั่งได้ไหม
ฮะนั่งได้นั่งได้
แม่มาหลบแดดสิ
<laughs> มันปักหลักไปแล้วอ่ะ อ่ะน้องพิมว่ายไปหาป๊า
นี่หินแม่น้ำเป็นแบบนี้จิ๋ว นี่คือหินแม่น้ำ
สนุกไหม เขาบอกเขาถามมีเลยเมื่อไหร่จะแวะให้เล่นน้ำเมื่อไหร่จะแวะให้เล่นน้ำ ได้เล่นแล้วอ่ะ สนุกกว่าสระว่ายน้ำไหมลูกน้ำลำคลองฮะ น้ำลำคลองสนุกไหมคะ อ้าวตอนนี้อ่าจุดที่พักนะคะคณะที่มาก่อนหน้าเราเขาก็เริ่มพายออกไปกันละ
มาเด็กจิ๋ว
คณะนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ พายกันใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะต่อจากคณะนี้ <laughs>
ไปกระโดดหินโดนหินลูกมันจะเจ็บมันจะมีหินบาดบาดเจ็บอย่ากระโดดนะ
โอ้ยไม่ได้หินมันเจ็บหินมันเจ็บ
หนูจะไปโหนชิงช้าไหมป้าอุ้มมาไหม เอาไหม
โอ้ระวังโอ้ยพี่พี่ระวังลูก
ป้าโหนชิงช้าไหมลูกป้าอุ้มไป มา
เล่นละลายกัน อุ้ย ขี่ขี่ขี่อ่ะขี่อ่ะ
ข้ามมันไม้ลูกข้ามมันไม้
อ่าอย่างนั้นอย่างนั้น
จับเชือกไว้
อ่ะหันมามองยิ้มให้แม่ด้วย
อ่ะป้าปล่อยได้ไหม ไม่ได้เหรอ
ไหนลองดิลองลองปล่อยหนึ่งสองสามปล่อยดิ
ขาเกี่ยวไว้ไม่เป็นไรขาเกี่ยวไว้โอเค
อยู่ <laughs> แข่งอีกแล้วลูก อ่า แม่กอดหนูไว้ นี่เจ้าหน้าที่เขากำลังมา รอรับเรา โอ้ย รอดรอดเรารอดลูกเรารอด เดี๋ยวรอดูป๊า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 จะรอดไหม มีคนมานั่งดูเราเต็มเลยลูก <laughs> เขามาเล่นน้ำกัน ตรงนี้มันแก่งแก่งแบบว่าสาธารณะลงมาเล่นได้ใช่ไหมคะ
นี่เรียกว่าแกงนี้
คนเต็มเลยอ่ะ
น้ำเป็นแดงครับแกงนี้เจอว่าน้ำเป็นแดง
อ๋อ น้ำไม่แรง น้ำแรงหรือไม่แรงนะคะ
น้ำเป็นแดงครับ เจอว่าน้ำเป็นแดงกับแกงนี้
อ๋อ
ไม่มีอะไรนะ
<laughs> ป๊าป๊ารอดมาได้เก่งมากนะเมื่อกี้ <laughs> เก่ง มามากอดกันไว้ก่อนลูกความปลอดภัยจะลงอีกแล้วนะจะลงอีกแล้วนะเด็ก โอ้อ่าอันนี้นิ่ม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 อ่านิ่มนิ่ม
เพราะถ้าเกิดไม่มีก้อยพายจริงมันจะอันตรายใช่ไหม
อ่า ใช่เดี๋ยวดูป๊าอ่ะป๊าลงมานิ่มๆไหมป๊า
นี่ครับ
ป๊ากันนะเอ๋นิ่มๆ
มาตรงนี้เลยไปนะครับ
มาตรงนี้ เอ้ยเก่งเก่งเก่ง อ่า เย้
ว้า
โอ้ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูป๊าก่อนป๊าป๊าลงตรงๆไหวไหม เฮ้ย smooth smooth
ไปมาทางนี้เลยครับ
มาทางนี้มาทางนี้ตามมา โอ้
อีกอัน
อันเว้ยโยโยโย